สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ สบายดีกันนะพี่น้องที่รักครับในปีนี้2025เนี่ยเป็นปีแห่งการเป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการเป่าประกาศการครอบครองของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เรากำลังเรียนในวันนี้คือครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษา เราจะเรียนในโรมบทที่14ข้อ10ถึง12การเข้าใจเรื่องนี้จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตที่ครอบครองแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองโลกนี้และเหนือสถานการณ์ต่างๆก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลาสักครู่อธิษฐาน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้า ขอรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจและขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหว อย่างเป็นอิสระ ปลดปล่อยพระคุณและปลดปล่อยพระพรซึ่ง พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จแล้ว เพื่อให้พี่น้องและทุกคนที่เข้ามาฟังไม่มีใครเหมือนเดิมทุกคนกำลังก้าวขึ้นไปข้างหน้าก้าวขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งพระสิริ และได้รับคำตอบ เพราะว่าที่ไหนก็ตามที่พระวิญญาณอยู่เสรีภาพอยู่ฉะนั้นเราขอพระองค์ปลดปล่อยเสรีภาพ ปลดปล่อยเสรีภาพในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพี่น้องที่รักครับให้เราดำดิ่งกันไปที่พระวจนะคำของพระเจ้ากันเลยโอเคอย่างที่ผมบอกแล้วหัวข้อของเราคือการครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาการที่เราจะมีชีวิตที่ครอบครองแบบกษัตริย์ เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์เนี่ยเราจะต้องเข้าใจในเรื่องการพิพากษาซึ่งข้อสรุปที่เราได้เรียนมาคร่าวๆตัวอักษรสีขาวข้างบนก็คือว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเรารอดพ้นจากการพิพากษาไปแล้วเราไม่มีการพิพากษาให้ตกนรกสำหรับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตเอาเรามาดูกันในโรมบทที่14ครับข้อ10ถึงข้อ12บอกว่าแต่ตัวท่านเล่าอันเนี้ยจริงๆแล้วเปาโลกำลังพูดถึงพี่น้องคริสเตียน2ประเภทประเภทแรกตัวท่านเล่าเนี่ยก็คือเป็นพวกที่ความเชื่ออ่อนแอครับความเชื่ออ่อนแอก็คือ บางวันดีกว่ากินเนื้อไม่ได้กินแต่ผักเขาบอกคนประเภทนี้บอกว่าตัวท่านเล่าหมายถึงคริสเตียนที่มีความเชื่ออ่อนแอบอกทำไมจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่านความหมายคือพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าผิดแต่คนเหล่านี้เนื่องจากความเชื่ออ่อนแอเนี่ยเขาจะกล่าวโทษพี่น้องเช่นว่า ทำไมเธอกินเนื้อสัตว์ไว้เธอทำไม คือ ทำบางอย่างที่เป็นการกล่าวโทษตัดสินว่าทำผิดทั้งที่พระคัมภีร์ไม่ได้บอก เปาโลบอกว่าตัวท่านเราทำไมกล่าวโทษในขณะที่ในที่สุดเปาโลบอกว่าหรือท่านผู้อีกฝ่ายหนึ่ง ท่านผู้อีกเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่มีความเชื่อแข็งแรงที่ถือว่าอย่างเช่นทุกวันเหมือนกันโอเคกินเนื้อก็ได้กินผักก็ได้อะไรก็ได้บอกว่าทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องเห็นนะก็คือคนที่มีความเชื่อเข้มแข็งก็จะบอกว่าความเชื่ออ่อนแอตัดสินนู่นตัดสินนี่ในขณะที่คนที่เป็นพวกที่เชื่ออ่อนแอก็จะกล่าวโทษว่าคนนั้นทำผิดพี่น้องเห็นภาพไหมครับเปาโลกำลังพูดถึงสองคนนี้ เปาโลบอกว่า เพราะพวกเราทุกคนฉะนั้นเมื่อพูดถึงคำว่าพวกเราทุกคนหมายถึงคริสเตียนทุกคนทั้งคนที่มีความเชื่อ อ่อนแอโอเคที่ชอบกล่าวโทษคนอื่นหรือคนที่มีความเชื่อเข้มแข็งที่มักจะดูหมิ่นคนอื่นโดยเฉพาะคนที่มีความเชื่ออ่อนแอนะบอกว่าทุกคนต้องยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าพี่น้องเห็นยังสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนครับในขณะที่เราได้รับคำสอนอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคริสเตียนน่ะเราจะไม่ถูกพิพากษาตกนรกเราได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแต่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนว่าเราทุกคนจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าสิ่งนี้แปลว่ามีการพิพากษาสำหรับคริสเตียนครับ แต่แน่นอนมันไม่ใช่เป็นการพิพากษาโทษให้ตกนรกแต่มันจะเป็นเรื่องของการพิพากษาบำเหน็จรางวัลครับดูต่อไป เปาโลให้เหตุผลข้อ11บอกว่าเพราะมีเขียนไว้ว่าจริงๆตรงนี้มีเขียนไว้ว่าหมายถึง พันธสัญญาเดิมซึ่งหลังจากนั้นก็คือตัวเองก็คืออิสยาห์ครับอิสยาห์บทที่45ข้อ23องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ตราบใดทุกคนจะคุกเข่ากราบเราและทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเห็นยังจากข้อนี้ทำให้เราเข้าใจว่าโอเค อิสยาห์บทที่45ข้อ23เนี่ยซึ่ง พูดถึงเรื่องการที่คุกเข่ากราบลงทุกลิ้นสรรเสริญโอเคตรงเนี้ยในความหมายเมื่อเราดูในบริบทตรงเนี้ยหมายถึงว่าอิสยาห์ตรงเนี้ยหมายถึงว่าทุกคนจะต้องรับการพิพากษาจากพระเจ้าครับโอเคนอกเหนือจากที่ใช้ที่อื่นในฟิลิปปินส์อ่ะซึ่งจริงๆตรงนี้แหละโอเคอธิบายให้เรารู้ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ คือพระคัมภีร์ใหม่อธิบายความหมายพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ตอนนี้อธิบายเรารู้ว่าอิสยาห์ตอนนี้หมายถึงทุกคนจะต้องรับการพิพากษาจากพระเจ้าแล้วเมื่อผมพูดคำว่าทุกคนผมหมายถึงทุกคนครับ ตรงนี้น่าจะหมายถึงทั้งการพิพากษาของคนที่ไม่เชื่อซึ่งแน่แหละมันจะหมายถึงบางคนตกนรกและมันหมายถึงการพิพากษาของผู้เชื่อด้วยแต่การพิพากษาของผู้เชื่อนั้นไม่ใช่เป็นการพิพากษาลงโทษไม่ใช่เป็นการพิพากษาตกนรกแต่เป็นการพิพากษาเกี่ยวกับเรื่องบำเหน็จรางวัลครับการพิจารณาถึงบำเหน็จรางวัลดูต่อไปบอกว่า ข้อ12ครับฉะนั้นเปาโลบอกฉะนั้นผลครับผลก็คือพวกเราทุกคนเหมือนเดิมนะครับพวกเราทุกคนคือใครก็คือคริสเตียนทุกคนทั้งคนที่มีความเชื่อเข้มแข็งรวมทั้งคนที่เชื่ออ่อนแอคนเชื่อเข้มแข็งที่มักจะดูถูกคนที่เชื่อแตกต่างว่าอ่อนแอหรือว่าความเชื่ออ่อนแอที่มักจะตัดสินคนอื่นว่าทำผิดทั้งๆที่พระคัมภีร์ไม่ได้บอก เปาโลบอกว่าฉะนั้นพวกเราทุกคน จะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้าพี่น้องเห็นยังก็คือทุกคนจะต้องรับผิดชอบ ต่อพระเจ้าเองครับฉะนั้น ก่อนที่จะถึงเวลาเราไม่ต้องไปพิพากษาคนอื่นโอเคทุกคนต้องทูลเรื่องราวของเขาต่อพระเจ้าเราไม่ใช่พระเจ้าเขาไม่ต้องมาทูลเรื่องราวกับเรายังไม่ถึงเวลาเขาไม่ต้องรับผิดชอบกับเราพี่น้องที่รักครับสิ่งนี้ทำให้เรากลับมาคิดและใคร่ครวญก็คือพี่น้องจำได้ไหมเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำอุปมาเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเรื่องข้าวสาลีข้าวละมานว่าในที่สุดแล้วก็คือปล่อยมันไปเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์ไปเก็บเกี่ยวเรื่องอวนก็เหมือนกันโอเคปล่อยมันไปถึงเวลาแล้วพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์มาเก็บเกี่ยวก็คือเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาฉะนั้นพี่น้องที่รักครับสิ่งนี้นำเรากลับมาสู่ ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับขณะที่เราพยายามทำตามพระมหาบัญชา มีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยพระมหาบัญชา ขณะที่เราพยายามทำ T43 ซึ่งแปลว่า Training for Trainer ก็คือการฝึกครูฝึกให้เป็นครูฝึกให้เป็นครูฝึกให้เป็นครูฝึกให้ฝึกครูฝึกการนั่นแหละสร้างสาวกให้เป็นสาวกให้เป็นสาวกให้เป็นสาวกสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือไม่ใช่มุ่งเน้นอยู่ที่การจับผิดหรือวิพากษ์วิจารณ์หรือพิพากษาคนอื่นสิ่งที่เราต้องมุ่งเน้นก็คือมุ่งเน้นในพระมหาบัญชาก็คือการประกาศและสร้างสาวกกับทุกคนนี่ต่างหากที่เป็นงานของเราไอ้ส่วนเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์พยายามแก้ไขคนอื่นนั้นถ้าพระคัมภีร์ไม่ได้พูดจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจไหมครับเราไม่จำเป็นต้องทำนะไม่ใช่งานที่เราต้องเน้นให้ผมบอกเลยว่าถ้าคริสเตียนเราเนี่ยจะมุ่งเน้นที่งานของเราก็คือมุ่งเน้นที่การประกาศพระกิตติคุณและสร้างสาวก <laughs> เราก็จะทะเลาะกันน้อยลงเราจะรักกันมากขึ้นเพราะว่าเราได้เอาเวลาไปจดจ่อกับสิ่งที่เราควรทำแต่ปัญหาคือบางครั้งคริสเตียนเนี่ยเราชอบวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะขณะที่อยู่ต่างคณะต่างนิกายต่างคริสตจักรซึ่งทำให้เราเสียเวลาแล้วก็สร้างช่องว่างสร้างความรู้สึกไม่รักกันฉะนั้นพี่น้องที่รักให้เรากลับใจใหม่ครับและมุ่งเน้นที่งานของเราก็คือการประกาศติดตามผลสร้างสาวกการสร้างครูฝึกการตั้งคริสตจักรให้ผมได้ยินเราพูดว่า ฉะนั้นให้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งคริสเตียนเราไม่มีการพิพากษาตกนรกแต่ทุกคนจะต้องรับการพิพากษาในเรื่องของบำเหน็จรางวัลเกี่ยวกับชีวิตนี้ที่เราดำเนินอยู่แล้วพระเจ้าเองจะเป็นคนทำสิ่งนี้ครับให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand เนี่ยโอเค Love Thailand 111 แปลตามตัวครับรักประเทศไทย 111 ซึ่งก็คือว่าภายใน3ปีเนี่ยก็คือ2028เนี่ยจะครบรอบ200 ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยแล้วเราตั้งใจว่าเราจะเห็นตัวเลขเกิดขึ้น1 3 ตัว1แรกมีผู้เชื่อ1ล้านตอนนี้เราเป็นผู้เชื่อ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คน1ที่3มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคนในปี2028ซึ่งเป็นตัวเลขคณิตธรรมดาแต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำครับเราจะต้องป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าการครอบครองหรือข่าวประเสริฐของพระเจ้านี่เป็นงานของเราในขณะที่พยายามสร้างสาวกด้วยพี่น้องที่รักเราต้องพยายามทำสิ่งนี้มีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปที่พระมหาบัญชาเพื่อเราจะเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราและเราจะต้องเลิกวิพากษ์วิจารณ์เลิกตัดสินเลิกดูหมิ่นผู้เชื่อด้วยกันแต่มุ่งเน้นที่งานของเราให้ผมได้ยินเนื้อพูดว่าโดยวิธีนี้เราจะร่วมมือกันและทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้ยินพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทเนื่องจากพระเยซูบอกว่าให้ทำอย่างเงี้ยเป็นที่ระลึกถึงพระองค์แน่นอนพระองค์คงไม่ได้หมายถึงเดือนละครั้งหรือแม้กระทั่งอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันครับวันละหลายหลายครั้งก็ได้ผมป่าวประกาศว่าพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีและผมป่าวประกาศว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเยซูได้ถูกเฆี่ยนตีเพื่อเราหายดีพระองค์ได้จ่ายราคาไปแล้วพระองค์ได้ถูกเฆี่ยนตีไปแล้วท่านั้นทุกคนหายโรคผมป่าวประกาศและกล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าทุกคนหายโรคทุกคนที่ฟังอยู่รับมหาสนิทหรือว่าแม้กระทั่งเอามือแตะหน้าจอหรือว่าบางคนที่นอนเป็นผักผมป่าวประกาศในพระนามของพระเยซูคริสต์โดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคุณหายดีจากทุกโรคภัยจากทุกปัญหาโอเคจากทุกโรคภัยไข้เจ็บในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พระโลหิต <laughs> พูดสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดอะไรครับ พระโลหิตพูดถึงการที่ บาปของเราทั้งหมดได้รับการยกโอเค <laughs> ฉะนั้นถ้าคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนกางเขนถูกฝังเป็นคืนคุณรอดแล้ว จงมั่นใจในความรอดจนมั่นคงในความเชื่อรู้ว่าคุณได้ผ่านพ้นจากการพิพากษาไปสู่ชีวิตแล้วแต่จงดำเนินชีวิตที่ดีรับใช้พระเจ้าด้วยท่าทีที่เต็มที่มีหัวใจที่บริสุทธิ์รับใช้พระองค์อย่างเต็มที่พี่น้องที่รักครับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้เราหายจากความอับอายขายหน้าทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตทำให้เราหายจากความยากจนทำให้เราหายโรคทำให้ครอบครัวเรามีความสุขเราสามารถดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีอิสระได้รับการยกโทษบาปไม่ทำบาปไม่เดินในบาปผมเป่าประกาศสิ่งนี้ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นผมเป่าประกาศว่าลูกหลานของท่านรักพระเจ้าผมเป่าประกาศว่า คนในคู่สมรสทั้งคนในครอบครัวเพื่อนฝูงที่ยังไม่เชื่อกำลังพากันเชื่อเนื่องจากคุณในนามพระเยซูคริสต์ผมเป่าประกาศว่าพระเจ้ากำลังแต่ต้องสัมผัสคุณในนามพระเยซูคริสต์ในปี5525เลข5เป็นเลขแห่งพระคุณในเดือน5ผมเป่าประกาศถึง55เสียงหัวเราะผมเป่าประกาศถึงความโปรดปรานพระคุณผมเป่าประกาศถึงการปลดหนี้ผมเป่าประกาศถึงสิ่งที่ดีในนามพระเยซูคริสต์ครับผมเป่าประกาศว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่ดูถูกคนอื่นคุณจะไม่ดูหมิ่นและคุณจะไม่ตัดสินคุณจะไม่กล่าวโทษแต่คุณจะดำเนินชีวิตอย่างที่มุ่งเน้นที่การทำตามพระมหาบัญชาการสร้างสาวกและเห็น น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของคุณที่ที่คุณอยู่คนพากันมาเชื่อพระเจ้าพี่น้องที่รักครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจว่าพีทีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเปิดดูด้วยกันในครอบครัวในกลุ่มเซลล์และรับมหาสนิทด้วยกันโอเคที่สำคัญอย่าเรียนพระคัมภีร์แค่เป็นความรู้จงเชื่อฟังพระเจ้าคนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆในทางของพระเจ้าไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้มากแต่คือคนที่เชื่อฟังเชื่อฟังเชื่อฟังในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับว่า ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ผมจะแชร์เป็นคลิปเพลงบรรเลงซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะปลดปล่อย การเคลื่อนไหวของพระเจ้าพี่น้องเปิดได้เลยไม่ว่าจะเป็นขณะที่เฝ้าเดี่ยว อยู่ในร้านอาหารหรือว่าพี่น้องทำร้านอาหารเปิดครับพี่น้องจะเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดียิ่งขึ้นด้วยผมจะเริ่มต้นทำว่าเวลาไหนชุดไหนควรเปิดเวลาไหนชุดไหนควรเปิดก่อนนอนชุดไหนควรเปิดตอนทำงานเพื่อมันจะมีผลที่ดีที่สุดพระวิญญาณของพระเจ้าจะเคลื่อนไหวแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปฟังเพลงโอเคทรงอยู่ในอนาคตของข้ามันเป็น Talk of the Town เป็น Top of the Town พี่น้องจะเป็นต้องฟังและนมัสการพระเจ้าเพลงนี้พระเจ้าได้ให้แต่งขึ้นมันจะนำมาซึ่งการปลดปล่อยความหวังใจถ้าพี่น้องอยู่ในทีมนมัสการหรือมีส่วนเอาเข้าไปร้องครับพี่น้องคนไหนต้องการคอร์ดบอกเลยเพราะว่าเรามีพี่น้องท่านหนึ่งก็คือ อาจารย์เดนะครับโอเคได้ช่วยเราแกะคอร์ดเรียบร้อยฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกวันเข้ามาฟังและจำเริญขึ้นด้วยกันครับเอาละให้เรากดไลค์กดแชร์โอเคเราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้อาเมน